กฎหมายการแข่งขันทางการค้าของไทยนะครับนอกจากจะเป็นการกำกับดูแลพฤติกรรมที่ส่งผลให้เกิดการค้าอย่างไม่เสรีไม่เป็นธรรมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการห้ามไม่ให้ผู้ประกอบธุรกิจที่มีอำนาจเหนือตลาดใช้อำนาจเหนือตลาดนั้นโดยไม่ชอบการกำกับดูแลการรวมธุรกิจนะครับเพื่อจำกัดการแข่งขันรวมทั้งการห้ามไม่ให้มีการตกลงร่วมกันทางธุรกิจเพื่อจำกัดการแข่งขันทางการค้านอกจากนี้แล้วนะครับยังมีการกำกับดูแลพฤติกรรมทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมตามมาตรา ยี่สิบเก้า ด้วยครับ มาตรา ยี่สิบเก้า ของกฎหมายการแข่งขันทางการค้าก็บัญญัติไว้นะครับว่าห้ามมิให้ผู้ประกอบธุรกิจกระทำการใดๆอันไม่ใช่การแข่งขันโดยเสรีอย่างเป็นธรรมและมีผลเป็นการทำลายหรือทำให้เสียหายขัดขวางกีดกันหรือจำกัดการประกอบธุรกิจของผู้ประกอบธุรกิจอื่นหรือเพื่อไม่ให้ผู้ประกอบธุรกิจหรือต้องล้มเลิกการประกอบธุรกิจครับ ความแตกต่างระหว่างมาตรา ยี่สิบเก้า กับมาตรา ยี่สิบห้า ข้อแรกเลยนะครับมาตรา ยี่สิบเก้า สามารถบังคับใช้กับผู้ประกอบธุรกิจทุกขนาดไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ประกอบธุรกิจที่มีอำนาจเหนือตลาด ข้อ สอง การบังคับใช้มาตรา ยี่สิบเก้า ยึดหลักของเหตุและผลหากมีผู้ประกอบธุรกิจในตลาดมีพฤติกรรมทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมคู่แข่งในตลาดจะต้องได้รับผลกระทบจากการกระทำนั้นๆตามไปด้วยขณะที่มาตรา ยี่สิบห้า จะเป็นพฤติกรรมที่ห้ามกระทำโดยเด็ดขาดครับสำหรับการประกอบธุรกิจที่ถือว่าฝ่าฝืนมาตรา ยี่สิบเก้า จะต้องกระทำครบองค์ประกอบความผิดดังต่อไปนี้ครับข้อแรกนะครับเป็นการกระทำระหว่างผู้ประกอบธุรกิจด้วยกันเท่านั้น สอง มีลักษณะของการกระทำที่ไม่ใช่การแข่งขันที่เสรีและเป็นธรรมและ สาม การกระทำนั้นเกิดผลทำให้ธุรกิจของคนอื่นถูกทำลายได้รับความเสียหายถูกขัดขวางถูกกีดกันถูกจำกัดการประกอบธุรกิจและต้องล้มเลิกกิจการไปจากตลาดครับ นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับเพื่อให้ทราบถึงความสำคัญของมาตรา ยี่สิบเก้า แต่ยังไม่หมดเท่านี้ครับโอกาสหน้านะครับจะมาทำความรู้จักตัวอย่างพฤติกรรมต้องห้ามของมาตรา ยี่สิบเก้า กันเพิ่มเติมครับ
ตัวเองอยากกินอะไรอ่ะ
วันนี้เหรอตามใจตัวเองดีกว่า
ชัวร์นะ
อืม
งั้นเขา list เลยนะ
โอเค
ข้าวผัดกะเพราไก่
เมื่อวานเพิ่งกิน
ข้าวผัดกุ้งอ่ะ
ตัวเองหน้าเขา